สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน วันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเกษมศูนย์ชัยนาทค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามความคิดเห็นของลุงลุงป้าป้าทุกคนนะคะ ที่วันนี้เราจัดกิจกรรมกันของฝ่ายบริการวิชาการของคณะวิทยาการจัดการเราค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ก็ได้มีความรู้ก็ไปพัฒนาในไร่ในสวนนะครับ ครับ
สำหรับความรู้ในวันนี้เราได้อะไรคะคุณครู
ได้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยแล้วก็การ ปลูกพืชที่เป็นอินทรีย์นะคะ สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง แล้วก็ประหยัด เราไม่ต้องไปใช้สารเคมีประหยัดรายจ่ายไปได้เยอะ แล้วก็มีรายได้มากกว่าเดิมค่ะ
ประหยัดและมีรายได้มากกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาถามทางนี้กันบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ดีค่ะ
ดียังไงคะ
ดีที่ให้มาความรู้ ให้น้ำหมัก
ชอบส่วนไหนมากที่สุดคะ
ทุกอย่าง ชอบน้ำหมัก
ชอบน้ำหมักนะคะ
ค่ะ
อ่าค่ะอ่าคุณลุงค่ะคนนี้ค่ะมาค่ะ
ครับผมดีครับผม ก็จะนำไปปฏิบัติให้แบบตามที่ ทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงครับผม
อ่านะคะอ่าลำดับต่อมานะคะเราจะสัมภาษณ์ทุกคนนะคะเป็นยังไงบ้างคะไม่ต้องยิ้มค่ะไม่ต้องเขินเป็นยังไงบ้างคะ
เออได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปประหยัดทั้งเวลาทั้งแรงงานด้วยค่ะที่ ที่ได้อบรมมาค่ะ
ค่ะนะประหยัดแรงงานด้วยนะคะมาค่ะอ่ะอย่างนี้นะคะคุณป้าออกมาค่ะ <laughs> คุณป้าว่ายังไงบ้างวันนี้
ก็ดีค่ะจะได้ลดต้นทุนต้นทุนของทุกอย่างทุกอย่างนะคะในในการทำการเกษตรนะคะ
ค่ะ คุณยายคะ
อ่าดีมากๆเลยค่ะ ที่ได้ ลดต้นทุนของค่าปุ๋ยค่ายาอะไรอื่นๆ ลดได้ทุกอย่างค่ะ ดีมาก
ที่ว่าลดต้นทุนลดอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรคะ
อ่า ประหยัดไงคะ ประหละ ประ ประหยัดรายจ่าย อย่างส่วนตัวดิฉันเองก็ เอ่อ ทำเกี่ยวกับการเกษตรและแปรรูปผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว ก็จะไปปรับเปลี่ยนให้ลด อ่า การใช้จ่ายให้มากกว่านี้อีกอะค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอ้าวคุณลุงคุณลุงหนี อ่ะอ่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะคุณป้ามาก่อนมาอ่ะแต่พี่ว่าแต่ส่วนใหญ่อ่ะอย่างที่เราจะสรุปกันนะคะสำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมที่มีประโยชน์ในช่วงสองวันนี้นะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะคะที่เราจัดกิจกรรมกันก็จะเป็นประโยชน์กับสำหรับทุกๆคนและเราหวังว่ามันจะเป็นอะไรคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องคนอื่นๆนะคะที่ไม่ได้มาวันนี้นะเราก็จะกลับไปเราจะไปบอกต่อจริงไหมคะไปบอกต่อนะเล่าต่อให้ฟังกันนะคะทุกคนสู้ไหมคะ สู้นะคะอ่ะทำมือค่ะสู้ค่ะ